สวย
ชอบ
น้องเหนือทำอะไรอยู่คะลูก
เอาถ้าตัดผม มาให้กันได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเป็นช่างตัดผมเหรอ จะตัดผมให้คุณยายเหรอลูก
ผมไม่กันได้มัน
ทำสวยๆนะ
สวย
ผมคุณ <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ช่างตกเก้าอี้ ช่างตกเก้าอี้
เอาใหม่ เอาใหม่
ช่างตัดผมตกเก้าอี้
เอาใหม่รัดผมหน่อยสิ
ไม่รักไม่รักเด็ก
ใส่กิ๊บไหม
ไม่ใส่
ช่างตัดผมตกเก้าอี้
มันเป็นปึ๊กชึกนะนั่นน่ะไม่ใส่อะ
ตัดสั้นไหมลูกตัดยาวไหมเนี่ยผมคุณยายยาวเหรอ
เขาก็เลยเรา
จะตัดให้เป็นผู้ชายหรือเปล่าถ้าสั้นไปเป็นผู้ชายเปล่า
ไม่ใช่ ทำให้เป็นผู้หญิง
อ๋อทำให้เป็นผู้หญิง
ใส่กิ๊บด้วยใส่กิ๊บดอกไม้
อ่ะใส่กิฟต์ด้วยอ่ะดีดีใส่กิฟต์ ใส่กิฟต์โอ้กิฟต์ สีม่วงสวยจังเลย
สีม่วงนี่ก็สีม่วง
ไหนคะ
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงเนี่ย
บูบู
purple
เขาบอกสีม่วงนี้ แต่มีสีหลวงข้างในที่หลวง อันนี้ดูข้าง
ไหนสีเหลืองอยู่ไหน
ที่หลวงอ่ะดูตรงนี้
อ๋อสี
ดูที่
อืมสวยอะสวยยังเนี่ยเสร็จยังครับช่าง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้โอเค
มัดอันนี้ก่อนค่ะ มัดอันนี้ก่อนนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือเขาที่หนูเล่นเป็นเมื่อวานทำแบบนะ ที่
แล้วช่างดาวเหนือนี่จะตัดผมตัวเองไหม
ไม่ตัด
ผมไม่ยาวเลยเนี่ย
ผมลาว
ยาว ตัดเป็นสั้นๆเหมือนป้าไหม
ไม่ใช่ไม่ตัดเดี๋ยวม้วนของมันได้ก่อน
อ๋อม้วนก่อนโอเคนี่สวยยังคะลูก
ช่วยแล้วค่ะ
โอ้โห ฝีมือช่างดาวเหนือช่างตัดผมดาวเหนือ นี่ก็สวยแล้วเหรอ
แล้ว
ผมคุณยายยาวอยู่ตัดออกอีกไหม
จะออกเอง ใช่โอ้ยตัดเป็นผู้ชายเหรอ
อืม
อ้าวก็เลยจะเป็นผู้ชาย
ตัดสั้นๆจะเป็นผู้ชาย เอาไหม
ไม่เอา เอาเป็นผู้หญิงก็ได้
เอาเป็นผู้หญิง
โอ้ยจัดเป็นผู้ชายดีกว่า
อืม
อ้าวไปแล้วขอบคุณค่ะ
อืม แพงไหมเนี่ยค่าช่างทำผมเนี่ย
ไม่แพง
กี่บาทคะ
500 บาท
โอ้ย500 บาทใครจะไปตัดกับดาวเหนือแล้วแพงไม่เอาดอกแพง
ไม่แพงหรอก
แพง500อ่ะเอาไปเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
เอาไม่แพงหรอก
น้องเหนือจะเอาตังค์ไปไหน
เดี๋ยวเอาตังค์ จะเป็นผู้ชายก็ได้
อืม
มาทำใหม่
เสร็จแล้ว
ยังไม่สวยเลย
สวยแล้ว
สวยยัง
สวยแล้ว ก็ม้วน อือหือ นะคะ ร้อยปะ